นะคะ คือช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องคำราชาศัพท์เกี่ยวกับพระสงฆ์ใช่ไหมคะ เพราะว่าขณะนี้มีงานอะไรนะคะพระราชพิธี
เพลิงศพ
สมเด็จพระสังฆราชของพวกเรานะคะ ซึ่งเป็นผู้นำทางศาสนาพุทธใช่ไหมทีนี้เนี่ยคำราชาศัพท์คำแรกนะคะที่ครูอยากจะให้ทราบ คำว่าอะไรคะ คำว่าฉันซึ่งเป็นรูปพระสงฆ์กำลังรับประทานอาหารอยู่ ถ้าเป็นคำธรรมดาก็คือรับประทานอาหาร แต่ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็จะต้องใช้คำว่าอะไรคะลูก ฉันนะคะก็คือคำว่าฉันแปลว่ารับประทานนะคะ ถ้าต่อไปคำว่าอะไรวันนี้ดูที่รูปก่อนดูที่รูปก่อนคือพระสงฆ์ทำอะไรคะเนี่ย
สวดมนต์
กำลังทำอะไรคะ สวดมนต์ เบลอนะเนี่ย คือเลือกภาพได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะวันหลังถ้าเกิดใครเจอภาพที่เด็ดกว่านี้นะคะเอามานำเสนอได้นะคะใครใครเอ่อได้ไปวัดนะคะได้ได้ภาพอะไรที่เกี่ยวกับพระสงฆ์มานะคะถ่ายมาให้ฝากคุณครูก็ได้ อันนี้เป็นภาพพระสงฆ์กำลังสวดมนต์แต่ในของคุณครูมันชัดนะถ้าเกิดเล็กๆมันจะชัด พระสงฆ์เนี่ยคำราชาศัพท์ของเราก็คือคำว่าอะไรนะ ทำวัดนะตรงนี้มัน มันเกิดอะไรขึ้นอ่าทำวัดนะคะทำวัดแปลว่าอะไรลูก
สวดมนต์
แปลว่าสวดมนต์นะคะคำธรรมดาคือสวดมนต์แต่ถ้าเป็นคำสำหรับพระสงฆ์ก็คือทำวัดเขียนอย่างไร ทออำ ทำวอแหวนไม่หันอากาศตอเต่ารอเรือมองเห็นไหมนะคะไม่ใช่ทำวัดวอดอเด็กนะมาวอไม่หันอากาศดอเด็กไม่ใช่นะคะอ่ะคำต่อไป ทายซิน่าจะเป็นคำว่าอะไร นะคะ
บรรพชา
อ่าถ้าบวชเนรนะคะบวชเนร บวชเนรก็คือเด็กที่ยังยังมีอายุไม่ถึงสิบแปดใช่ไหมคะบวชเนรนะคะ อายุยังเยาว์อยู่เลยนะคะยังเล็กๆเขาเรียกว่าบวชเนรนะคะถ้าเป็นคำธรรมดาบวชเนรแต่ถ้าเป็นคำสำหรับพระสงฆ์ก็คือคำว่า บรรพชาตัวเล็กไปหน่อยนะตัวเล็กไปหน่อยนะเนี่ย ขยายให้ดูนะคะขยายให้ดูได้นะคะบวชเนรก็คือคำว่าบรรพชานั่นเองนะคะต่อไป คำว่าอะไรต่อไปเอ่ยอ่ะรูปก่อนให้รูปให้ดูรูปก่อนดีกว่าดูรูปก่อนดีกว่ารูปอะไรเนี่ย
ประเคน
รูปอะไรเนี่ย
ประเคน
อันนี้คือคำราชาศัพท์ใช่ไหม
ใช่
ประเคนแล้วถ้าเป็นคำธรรมดาล่ะ
ให้ให้ให้
ฮะแปลว่าให้เหรอ
ถวาย
ใช้คำอื่นสิใช้คำอื่น
ถวายถวาย
ที่มันดีๆกว่านี้ที่มันแบบ
ถวายของ
ไพเราะเหลือเกิน
ประทาน
อ่ะดูนะคะดูนะคะ อ่าดูหน่อยนี่เห็นไหมคะเขาบอกว่า
ประเคน
เขียนให้มันไพเราะก็คือ ยกของให้พระด้วยมือทั้งสองเห็นไหมคะอันนี้คือในในภาพนี้เป็นเป็นการประเคนของให้พระก็จริงอยู่แต่ว่า เห็นไหมมีทั้งผู้ชายผู้หญิง นะคะถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงพร้อมกันพระท่านก็จะยื่นผ้ามารองรับใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายทำไมคะลูกผู้ชาย ให้กับมือได้เลยให้กับมือได้ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงจะต้องทอดผ้ามารับก่อนใช่ไหมคะเขาเรียกว่าการประเคนนะคะเป็นคำราชาศัพท์อย่างหนึ่งนะลูกนะอ่ะอยากดูอีกไหมล่ะต่อไป คืออะไรเอ่ยภาพอะไรเนี่ย
สวดมนต์
สวดมนต์นะคะ พระสงฆ์องค์พระเจ้ากำลังสวดมนต์ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ที่วัดเป็นเวลาสามเดือนนะเขาเรียกว่าอะไร
จำวัด
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
จำวัดจำวัด
อ่าทายกันมาอ่าเฉล
จำวัดจำวัด
ย เฉลยนะคะเอาหายไปไหนเนี่ยอ่าจำพรรษานะคะขยายให้ดูชัดๆนะ ขยายให้ดูชัดๆเลย จำพรรษา คำธรรมดาเรียกว่า
อยู่
ประจำ ประจำที่วัดนะประจำอยู่ที่วัดเลยเป็นเวลาสามเดือนให้ศึกษาพระธรรมวินัยนะคะแล้วก็เป็นการศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็อยู่ที่วัดเพราะว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดู ฝนใช่ไหมคะเป็นเวลาถึงกี่เดือนนะสามเดือนนะคะจำไว้นะจำพรรษาก็คืออยู่ประจำที่วัดนั่นเองโอ้โหทุกคนชอบไหมเรียนอย่างนี้ ได้เห็นภาพด้วยได้เห็นคำด้วยใช่ไหมอยากจะมาบ่อยๆแล้วสิค่ะ คำต่อไปถึงไหนแล้วเนี่ย จำวัด โอ้ยเร็วไปนิดนึงนะคะ
อาสนะ
ภาพนี้ นะคะภาพนี้นะคะ อ่านะคะแปลว่าอะไรเอ่ย
ที่นั่งแปลว่าที่นั่ง
เร็วไปนิดหนึ่งเนาะเร็วไปนิดหนึ่งนะคะอันนี้คืออาสนะนะคะอาสนะซึ่งเราเห็นโดยทั่วไปเป็นที่นั่งของ พระสงฆ์นั่นเอง นะคะเขียนเป็นไหมอาสนะ
เขียนเป็น
นะคะสะกดด้วยสอเสือนอหนูสระอะนะคะอ่านว่าอาสนะแปลว่าที่นั่งของพระสงฆ์นะโอเคนะ ต่อไป อ่าเมื่อตะกี้นะคะเมื่อตะกี้เมื่อตะกี้เด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆเขาเรียกว่าอะไรนะเราพูดไปแล้ว
บรรพชา
บรรพชาแต่รอบนี้โตขึ้นมาเด็กโตแล้วเรียกว่าอะไรคะ
อุปสมบท
อุปสมบทเรียกว่าบวชอะไรคะลูก บวชพระนะคะเขียนอย่างไร